ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมต้นซานเองครับแล้วก็กลับมาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile เหมือนเดิมนะครับก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการแต่งปืนแหละใช่แล้วผมวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการแต่งปืน CR ห้าสิบหก นั่นเองนะผมแต่เป็น CR ห้าสิบหก แบบยิงทีละนัดนะผมก็คือการกดยิงทีละนัดก็คือเหมือนพวก เอส เค เอส อะไรพวกนี้ผมแบบตามสไตล์นักแข่งของต่างชาติผมของ World Championship นะทุกคนเอออยากดูของแต่งปืนหรือยังทุกคนถ้าอยากรู้แล้วก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี่ได้มีตู้มาใหม่นะผมเป็นตู้ของปืนเวนเนตนั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดจะหล่อเท่ทุกคนเป็นแบบปืนล้ำอนาคตนะครับผมดู ปึ้มเป็นปืนแบบปืนล้ำอนาคตนะทุกคนโคตรเท่นะทุกคนดูมันจะมีเอฟเฟกต์ อ่าการฆ่าแล้วก็มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมนี่เห็นไหม เท่เอาเรื่องนะ แล้วก็จะมีตัวละครผมบอกเลยว่าตัวละครอย่างเฟี้ยวนะคนจะเป็นอ่าอัศวินก็ไม่ใช่นะคนแบบออกไซเบอร์หน่อยอะทุกคนแล้วก็จะมีของตัวปืน เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี นั่นเองนะครับแล้วก็ท่าเต้นดู ดู อ่าใครเขาใช้ปืนกันทิ้งเออนี่เขาใช้หมัดนี่ดูตั้งการ์ดว่าโอ้โหโคตรตึง แล้วก็จะมีตัว sticky bomb นะครับผมแล้วก็ตัว อาร์ พี จี นะครับแล้วก็นี่เป็นตัวของ calling card นะครับผมแล้วมีอีกอย่างหนึงก็คือสิ่งที่ผมไม่คิดว่ามันจะมาเป็นแบบของ Legend ก็คือสเปรย์นะผมโอ้สเปรย์ Legendary ขยับได้ด้วยโอ้โหเกินไป แล้วก็จะเป็นของตัวมอเตอร์ไซค์นะผมนี่ สวยๆนะมอเตอร์ไซค์อะแล้วก็จะเป็นตัวมีดนะผมดูดู ก็ประมาณนี้นะผมผมสุ่มไม่ได้นะทุกคนเพราะอันนี้มันรหัสรองด้วยแหละเลยไม่สุ่มนะ ก็ประมาณนี้นะผมก็ถ้ากดไลค์กันแล้วนะก็ไปกัน มาทุกคนเราก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้นะครับอันแรกใช้เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี Light Suppressor นะครับผมต่อไปคือตัวพานท้ายที่จะลดตัวกระตุกนะครับเวลาเรายิงโดนยิงสวนอย่างเงี้ยเราจะแบบตัวกระตุกน้อยลงนะครับต่อไปคือตัว perk เอฟ เอ็ม เจ นั่นเองนะครับผม ต่อไปคือตัว เอ็ม หกสิบเจ็ด Ammo นะครับผมจะเพิ่มระยะ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage แล้วก็เจาะเกราะง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปคือตัว grip ตัวนี้นะผมจะเป็น grip ที่ลดแรงดีดแนวต้านผมก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเช่นพวกปืน เอส เค เอส อย่างนี้นะครับผมเวลาเราโดนยิงแบบเวลาเรายิงไปทุกคนปืนมันก็จะดีดขึ้นอย่างเดียวนะครับผมจะไม่มีการซ้ายขวาใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือใส่ perk ตัวเอ้ยใส่ grip ตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะผมเพราะว่ามันจะจะลดแรงดีดแนวตั้งก็คือมันแทบจะไม่ดีดขึ้นบนเลยนะผมจะดีดน้อยมากนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอืมเป็นของแต่งที่แบบ สุดจะหล่อเท่แล้วทำไมอ่ะทุกคนอาจจะถามว่าเอ้ยทำไมไม่ใส่ตัวเลเซอร์เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะ ตัว ไอตัวปืนที่ยิงทีละนัดอย่าง CR ห้าหก AMAX ใส่ magazine นะครับผมไม่ต้องใส่ตัวเลเซอร์เพราะว่าเลเซอร์จะเพิ่มความแม่นยำนะผมแต่ว่าตัวปืนยิงทีละนัดเนี่ยทุกคนไม่ต้องการความแม่นยำมากนะครับเพราะว่าปืนยิงทีละนัดเนี่ยความแม่นยำก็คือเหมือน sniper ทุกคนแทบไม่ต้องการความแม่นยำความแม่นยำนี่ก็คือเช่นแบบการตายอ่าสัดส่วนในการตายอย่างเดียวนะทุกคนสำหรับพวกปืนทีละนัดเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมก็ เดี๋ยวดู gameplay ของผมกันเลยนะทุกคนก็ไปกัน เราก็เข้าในเกมกันแล้วนะครับผมผมก็ได้เป็นโหมด Hard Point ด่าน Nuketown เองนะครับ โหฝั่งเขาซองอีกคนวันนี้ ได้เดี๋ยวเจอ CR ห้าหก ของต้นซ่าเฮ้ยมา เดี๋ยวเจอ CR ห้าหก ต้นซ่าเอา stun ไปก่อน ตามด้วยเธอไหมมันจะมีตัวมาทางไหนไหมเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอะไรผ่านหน้าเอา stun โอ้จริงด้วยอุ้ยละโอ้โหลูกซองลูกซองใจเย็นใจเย็น โอ้ยใจเย็นลูกซองโอ้โห scope ขึ้นไม่สุด โอ้ลูกซองดีอาเฮดด้วยเมื่อกี้ไม่ใช่ลูกซองตัวเดียวเกินไป ปึ๊บ มีไหมมีไหม มีไหมเอ้ยใครผ่านหน้าเอ้ยซองโอ้โหไม่ตายโดนเป็นเม็ดเดียวก็คือการเล่น CR ห้าหก แบบยิงกดทีละนัดนะผมเราต้อง อ่านิ้วเราต้องพิ้วด้วยนะผมไม่ใช่แบบเราจะยิงไปอย่างเดียวได้นะผมนิ้วเราต้องกดรัวด้วยนะเนี่ย แต่อย่างเงี้ยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่า มาเหอะร่างกายถึงการปะทะ แล้วเราก็จะวิ่งมากไม่ได้นะผมเราจะสู้พวกปืน เอส เอฟ จี อย่างนี้ยากนะทุกคนเพราะเราต้องเป็นปืนทีละนัดนะอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โหเก็บไปกี่ตัวแล้วดูทุกคนบอกเลยว่าปืนนี้บอกเลยว่าผมโคตรติดอะ ช่วงนี้เริ่มติดปืนนี้มาเฉยเลยนะทุกคนเออปืนเดี๋ยวปืนดีอะ ดูดิมาทางไหนวะสับเกิดไหมเนี่ย มาดิมาดิไม่มีเอ้ยนี่ไงไม่ทัน มาเอ้ยนี่ไงเอาดิเอาดิจะไปไหนจะไปไหนโผล่มาดิโผล่มาดิเอาดิโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บนึง reload ก่อน reload ก่อน ใจเย็นๆหน้าค่อยๆพูดค่อยๆจากันหน้า มา บอกเลยว่าร่างกายต้องการปะทะ เอาดิเอาดิโอ้โหโอ้โหเอาดิดูทุกคนก็คือสองเม็ดตายนะผมบอกเลยว่า อย่างดีทุกคนโคตรแรงเอาเธอมาไปก่อนดักไปก่อนนี่ไงนี่ไงตัวนึงโอเคฮอนคูใครมาล้านรู้เฮ้ยมาดิ จะมาทางไหนโอ้โหเยอะเยอะโอ้โหเจ็บทุกตัวกระสุนหมดก่อนเจ็บทุกตัวเลย มานี่ไงนี่ไงตายไปหนึ่งต้นซากเก็บตรงนี้กี่ตัวแล้วทุกคนดู เนี่ยท่านเน้นดักอย่างเงี้ยบอกเลยว่าดีมากเลยแล้วแบบเล่นดักอย่างเงี้ยดูดิโอ้โห ปืนแรงจริงอู้เดี๋ยวใจเย็นเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหเก็บไปกี่ตัวสี่ตัวขอห้า เก็บห้าไม่ทันโดนลูกซองก่อนดูทุกคนดูความเล่นมันของปืนนี้ทุกคนปืนดีมากมันปืนตั้งรับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแต่เราต้องใช้ skill ในการกดรัวนิดนึงนะครับในการที่จะเล่นปืนนี้นะ มาอยู่ไหนเอ้ยเห็นแวบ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาดิโอ้โหโดนล้าอ๋อลูกซอง หันหน้ามันเจอลูกซองเฉยเลยอย่างชอบเลยอะไรครับเนี่ยได้ไปสิบคิวแล้วทุกคนเฮ้ยต้นซาก็ตึงไปอุ้ยไม่ใช่นั่นถือไหมมาเปิดธนูแล้วเอาดิโอ้อยู่ไหนตกใจหมดเอาอู้ระเบิดโอ้โหโอ้โหตายตายเดี๋ยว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 ใจเย็นๆอ่าจะตะเรียบร้อยตาย โอ้ยสตันมา สิ่งต้องห้ามที่เราไม่ควร ใช้กับปืนนี้นะผมอย่างที่หนึ่งคือ ห้ามวิ่งมากนะครับผม อย่างที่สองคืออ่า เอออย่างเดียวนั่นแหละก็คืออย่าวิ่งมากผมถ้าวิ่งมากเราโดนพวกเลซอง เอส เอ็ม จี อย่างนี้คือเราลูดหายนะคนเพราะปืนเราเป็นปืนทีละนัดนะครับผมนี่ดูเห็นไหมเน้นหนักดีที่สุดนะครับผมเอ้ยหมา สะดุ้งเลยหมาเอ้ย โอ้โหเน้นหนักดีที่สุดนะครับผมปืนกระบอกนี้บอกเลยว่า ปืนดีจริงๆนี่ดู ก็คือสองเม็ดตานะผมแต่ถ้าไกลหน่อยนะก็สามเม็ดนะครับผม ไม่เกินสามเม็ดการันตีตายแน่นอนจะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยลูกซอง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 อื้อหือใครมาช่วยไว้ เกือบแล้วเกือบไปเฝ้าล่าม่วงแล้วเฮ้ยตรงนี้มีนี่ไงเอาดิตายอื้อหือ และปืนนี้ในการเล่นเราจะเล่นนะผมเราต้องฝึกไปด้วยนะคนไม่ใช่แบบใครจะมาแบบอยู่ดีๆเล่นโหดเลยนะมันต้องฝึกนะผมปืนกระบอกเนี้ย มันเล่นค่อนข้างยากนะคนแต่ถ้าฝึกแล้วเล่นโหดเนี่ยบอกเลยว่าปืนก็ดีอ่ะ มาดิเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนโอ้ไม่ทันว่ะทุกคนเอาดิตายหนึ่งลูกซองโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคนลูกซองเขาพุ่งมาเฉยเลยว่ะ ยิงไม่ทันเขาจริงๆเห็นไหมทุกคนถ้าโดนประชันชิดอย่างนี้มีโอกาสน้อยมากๆที่เราจะรอดนะผมถึงโดนสโคปไปกระสุนก็ค่อนข้างกระจายนะผมแล้วมันก็เป็นทีละนัดด้วยนะทุกคนเออตายไปหนึ่งโอ้โหโดนข้างเข้าอ่ะทุกคน ผมโดนข้างเข้าเกินไปเป้าเฮ้ยมามาดิอยู่ไหนอืมไม่มีโล่งจัด โล่งโคตรเลยมาดิ เฮ้ยนี่ไงไม่ทันเดี๋ยวแก๊สโอ้วิ่งออกเลยแก๊สมาขนาดนี้วิ่งออกเลยทีเดียว มาดิ โลเฮ้ยเหมือนหลังจะมาสับเกิดบ่นี่ น่าจะสับนี่ไง นี่ไงไม่ใช่แวบๆนี่ของจริงเลยอือหือสตันมาอีกมันมันมันชาร์จผมเอาดิจะวัดอ่ะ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 เออดูเอาดิเอ้าธนูมาจากไหนโอ้โห ธนูแคมอยู่บนบ้านโอ้เกินไปธนูโอ้โห เห็นใจคนเล่นปืน ซี อาร์ ด้วยมาธนูมาธนูกลับบนบ้านเหมือนกันด้วยทำอะไรไม่โดนว่ะฮัลโหลอยู่ไหนมาเนี่ยนี่เอ้ยติดมองเพื่อนอือหืออือหืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งผมเห็นละนี่ไงจะเก็บ airdrop อ่ะจะเก็บ airdrop ผมมาดิตายโอ้โหโผล่มาทำไมเออ โผล่คือตายโผล่คือตายบอกเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอืมเพื่อนเก็บไปก่อนอุ้ยหลังยังไงจะไปไหน ดี อาร์ เอช ตัวเดิมเลยตายหนึ่ง เดี๋ยวโอ้โหตรงนี้มีเยอะตายสองเอาดิเดี๋ยวหนึ่ง reload ก่อนกระสุนหมดไวไปนิดนึง เอาดิตายสามขอสี่ขอสี่ไม่ทันเดี๋ยวเอาดิ เอ้ยเอ้ยใจเย็นสี่ตัวแล้วโอ้โห reload แป๊บนึง reload แป๊บนึง โคตรเดือดเอาแล้วขอเก็บห้าได้ไหมตรงนี้ขอเก็บห้าโอ้โหเก็บห้าเก็บหกโอ้โหทุกคนดูความตึงโอ้โห เกินไปเป้าตรงนี้เก็บหกแล้วเอือตายโอ้โหเก็บไปหกตัวต้นซ้ำก็โหดเกินไป โอ้โหเปิด Predator Missile ไปก่อนเลยเนี่ยทุกคนถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆผมบอกเลยว่าเก็บเยอะกว่านี้ยังได้นะผมก็จบเกมเรียบร้อยนะผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อหกสิบหกอ่ะทุกคน บอกเลยว่าโคตรเดือดทุกคนเฟนเน็ต เฟนเน็ตมาปิดฉากซะด้วยแปะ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 โอ้โห เอาเหลืองทุกคนไปไป ไปดูสกอร์ผมกันเลยดีกว่านะทุกคน ผมก็ได้แต้มโนดสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองเอ้ยทำไมผมอยู่ที่สองอ่ะผมรู้สึกว่าผม kill เยอะกว่าที่หนึ่งอีกนะ โอ้จบแล้วผมรู้สึกว่าผม kill เยอะกว่าที่หนึ่งอีกนะ ผมก็บวกไปทั้งหมดห้าสิบเจ็ดนะทุกคน โคตรเดือดแพ้ผมได้ kill เท่าไหร่นะไปดู kill ดีกว่า ผมก็ได้ kill ทั้งหมดยี่สิบเก้า kill โอ้ใช่ผม kill เยอะสุดในตี้ทุกคนโอ้ความยุติธรรมแต่ทำไมที่หนึ่งเขาถือปืนแปลกๆวะ งงเฉยเลย แต่ก็ตึงอ่ะทุกคนอืม ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะบอกเลยว่าปืน CR ห้าสิบหก AMAX แบบยิงทีละนัดเนี่ยทุกคน บอกเลยว่าโคตรดีอะทุกคนแบบยิงมันมากเลยนะครับแบบสองเม็ดตายสองเม็ดตายทุกคนแต่บอกไว้ก่อนคือข้อเสียของปืนนี้ก็คือแบบเวลาเราโดนชาร์จทุกคนก็คือเรามีโอกาสที่จะสวนเขาน้อยมากเลยนะเพราะปืนเรามันปืนที่ยิงทีละนัดนะผมต้องอยู่ที่นิ้วเราด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบายเฟล